หลวงพ่อพัดจึงได้ขอลาหลวงพ่อชุบกลับวัดสะทะเลแต่หลวงพ่อชุบกลับขอให้ท่านอยู่เป็นเจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุทุ่งยางแทนท่านอีก3 ปีเพราะหลวงพ่อชุบท่านจะย้ายไปพัฒนาวัดพระยืนพุทธบาทยุคนก่อนหลวงพ่อพัดจึงต้องอยู่ดูแลวัดพระบรมธาตุทุ่งยางต่อไปอีก3 ปีรวมเป็น6 ปีจึงได้กลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดสะทะเลอีก9 พรรษาขณะนั้นโยมพ่อโยมแม่ของท่านได้พาครอบครัวย้ายมาซื้อที่ดินทำนาอยู่แถวบ้านห้วยด้วนทานทหารตำบลทานทหารอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์เมื่อกำนันผลกำนันตำบลทานทหารทราบเรื่องจึงขอให้โยมพ่อโยมแม่ของพระอาจารย์พัดช่วยกันอาราธนาพระอาจารย์พัดมาอยู่เป็นเจ้าอาวาสวัดทานทหารเพื่อสร้างพระอุโบสถให้แล้วเสร็จเพราะทราบกันดีว่าหลวงพ่อพัดเป็นผู้สืบทอดกรรมฐานและวิชาอาคมของหลวงพ่อเทศหลวงพ่อเดิมจึงหวังพึ่งบารมีของท่านให้มาช่วยพัฒนาวัดเมื่อกำนันผลและโยมพ่อโยมแม่ของหลวงพ่อพัดตลอดจนถึงชาวบ้านเดินทางมาอาราธนาท่านแล้วหลวงพ่อพัดก็ตอบตกลงและย้ายมาพัฒนาวัดทานทหารห้วยด้วนตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2513 เป็นต้นมาจากนั้นท่านก็ไม่ได้ย้ายไปอยู่วัดอื่นอีกเลยตราบจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ ขณะนี้หลวงปู่พัดปุญญกาโมสิริอายุได้ 99 ปี 76 พรรษาปัจจุบันนี้สุขภาพร่างกายของท่านยังคงแข็งแรงเป็นร่มโพร่มไทรให้ชาวหนองบัวและชาวบ้านใกล้เคียงตลอดมา
ธัมโม จะวินาโส
อ้างอิงจากนิตยสารเปิดโลกโดยคนเล่นของขอกราบขอบพระคุณท่านด้วยครับต่อเด็กวัดรีบเรียง
จาริง ธัมโม จะวินาโส ธัมโม